สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นะคะ เรามาดูกันก่อนเช็คกันก่อนนะคะ รู้ก่อนได้เปรียบนะคะ เราจะได้ปรับตัวให้เข้ากับดวงในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ได้อย่างมีความสุข นะคะนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตามนี้นะ ตามภาพนี้นะ ที่เด่นขึ้นมาเลยก็คือ การเงินค่ะ นะคะ เป็นคิงเหรียญเลยค่ะ King of Pentacles นะคะ ได้ราชาถือเหรียญเลย แสดงว่าการเงินของคุณนั้นดีมาก นะ รวยอะว่างั้น นะ แต่มันจะลดหลั่นลงมานะคะ ตามลำดับของพื้นดวงนะคะ มันจะไม่ไม่ไม่ตรงเป๊ะนะคะ เพราะว่าเป็นการดูรวม นะคะ นะ ธรรมดาตามนิสัยของคนใจดี โออ้อมอารี นะคะ การงาน เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ ใครที่สมัครงานไว้ได้แล้วนะคะ เดือนตุลาคมนี้ถึงคุณจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ต้องทำนะคะ นะคะ คุณได้เงินจากตรงนี้นะ โอเคอยู่นะ นะคะ งานเก่ามันเงียบไปแล้วเนาะ เงียบ ธุรกิจก็เงียบ การค้าการขายก็เงียบไปละคุณก็ได้ได้ได้งานใหม่แล้ว ถึงจะไม่ค่อยชอบก็ตาม แต่ก็ทำได้ นะคะ ไม่มีปัญหานะ อ่า การเงินเด่นมากเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ ได้มาสองใบ แต่ก็ต้อง หมุนอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ หมุนทำธุรกิจของคุณนะคะ แต่คุณทำเก่งอยู่ละ นะ คนที่ได้คิงเหรียญขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าสันทัดจัดเจนในเรื่องการเงิน นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะ สุขภาพ อ่า แข็งแรงดีค่ะ ตามหน้าไพ่นี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ นะคะ อาจจะเป็นพวก เอ่อกระเพาะอาหารเล็กน้อย อาจจะดื่มเยอะ นะคะ แล้วไปกัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะ บางท่านไม่ดื่มก็ไม่เป็นไรนะคะ นะคะ นะ ความรัก อ่า The Lover ขึ้นนะคะ ระวังจะเป็นรักซ้อนนะคะ เราจะไปซ้อนคนอื่น หรือคนอื่นเขาจะมาซ้อน นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่ไม่โสดก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะมันขึ้นคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ คนที่บ้านนะคะ มีซ้อนนะคะ นะคะ มันไม่ถึงขั้นที่จะ มีสัมพันธ์อันลึกซึ้งแต่อย่างใด แต่ก็อาจจะไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าเดวิลขึ้น นะคะ ก็ไม่แน่ แล้วแต่ตัวคุณนะคะ นะ คุณก็ หาเงินหาทองได้ขนาดนี้แล้วอะค่ะ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหา นะ ไม่น่าจะมีปัญหา <laughs> นะคะ เพราะว่าหลายท่านถ้าขึ้นคิงเหรียญอย่างนี้แล้วมีเลเวอร์แล้วมีอย่างนี้อะค่ะ เขาจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเงินถึง นะคะ แต่ถ้าเงินมันไม่ถึงสักวันหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ นะ ธรรมดาตามนิสัยของผู้ใหญ่ใจดี ธรรมดาทั้งท่านหญิงท่านชายนะคะ พูดรวมเลยนะ คนที่เข้ามาเนี่ย เขาก็หวังอะ ที่จะได้เงินจากเรานั่นแหละ แต่เราก็ชอบเขาไง นะ หรือไม่ก็คนที่บ้านเรานั่นแหละ เขาซ้อนแล้ว เรายังไม่ซ้อนเลย นะคะ แต่พูดเนี่ย เผื่อไว้ก่อนไม่ใช่ไปพูดให้เป็นไประแวงกันนะ ไม่ใช่ นะคะ แต่ตามหน้าไพ่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ต้องเอ่ยขึ้นมาก่อน นะ อ่า อ่า ใครที่สมัครงานใหม่ก็ได้ละ ได้ละ ถึงคุณจะไม่ค่อยชอบ แต่คุณก็ทำได้ นะคะ ทำได้ดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้นะคะ นะ เจ้านายใจดีด้วยไม่เอาคุณออกหรอกนะคะ นะ ของเก่าก็ไม่ ไม่เหลือละ เงียบไปแล้ว นะ อาจจะเป็นพวกผับบาร์คาราโอเกะก็ได้นะคะ เงียบไปละ จบ หรืออาจจะไม่จบก็ได้ถ้าคุณเป็นคิงเหรียญอย่างนี้นะ ถ้าสักวันหนึ่งนะ นะคะ แต่มันจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ อย่างเก่าไม่ได้แล้วเนาะ นะคะ ใครทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ หรือแม้แต่คนทำงานประจำ ก็ตาม นะคะ คุณต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นมั่น เป็นเหมาะ เป็นขั้นถึงขั้นนั้นขั้นนี้แล้ว มันไม่ใช่นะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ นะ ก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ชาวราศีมังกร การเงินขึ้นมาดีอย่างนี้แล้ว คุณน่าจะ แปรเปลี่ยนไปได้หลายอย่างอะ ลองทำดูนะ อ่า ส่วนคนโสดก็ระวังไปเป็นรักซ้อนเขานะ นะ ความรักนะ ขอพูดอีกนิดนึงนะคะ ก่อนจะจบ ไปซ้อนเขาว่า อืม เขาเขาก็มีปัญญาจะเลี้ยงดูคุณอะไรประมาณเนี้ย นะ แต่อาจจะไม่เกิดขึ้น อาจจะไม่เกิดขึ้น เพราะคุณเองก็ไม่ชอบ นะคะ คนที่ได้ไม่รัก คนที่รักไม่ได้ นะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นมา สองเหรียญ สอง สองใบนะคะ ขออภัยของใบ สองใบ นะ ไม่เป็นไรหรอก อายุเยอะหน่อย แต่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ใบสองใบนี่คืออายุเยอะนะคะ นะ คนที่ ที่เข้ามานะคะ ก็ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ แล้วแต่คุณนะคะ อาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะ บางดวง บางดวงอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่พูดไว้ก่อน นะคะ พูดไว้ก่อน นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องความรักเรื่องงาน และเงินตราสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ